อองตวน กริสมัน เป็นนักฟุตบอลที่มีเส้นทางอาชีพที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ประวัติและเริ่มต้น ชื่อเต็ม อองตวน กริสมัน วันเกิด 21 มีนาคม คริสตศักราช 1991 สถานที่เกิด มาคอง ฝรั่งเศส ตำแหน่ง กองหน้า ปีก หรือเพลย์เมเกอร์ สโมสรปัจจุบัน แอตเลติโกมาดริด ทีมชาติ ฝรั่งเศส ความท้าทายในวัยเด็ก กริสมันเป็นชาวฝรั่งเศส แต่มีเชื้อสายเยอรมันทางฝั่งคุณปู่ เขาพยายามเข้าสู่ศูนย์ฝึกเยาวชนของสโมสรฟุตบอลฝรั่งเศสหลายแห่ง แต่ถูกปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่า เนื่องจากรูปร่างที่เล็กและผอมบาง การเริ่มต้นในสเปน จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่เกิดขึ้นเมื่อเขาไปทดสอบฝีเท้ากับสโมสรในสเปน เรอัลโซเซดาด ในปี 2005 ขณะอายุ 15 ปี เขาได้รับโอกาสเข้าสู่ศูนย์ฝึกเยาวชนของสโมสรในแคว้นบาสก์ประเทศสเปน เนื่องจากสโมสรในฝรั่งเศสส่วนใหญ่มองข้ามเขา นี่คือจุดเริ่มต้นที่เขาต้องปรับตัวเข้ากับภาษาและวัฒนธรรมสเปนตั้งแต่อายุยังน้อย การประเดิมสนาม เขาขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในปี 2009 และกลายเป็นกำลังสำคัญของสโมสรอย่างรวดเร็ว จุดสูงสุดของอาชีพ แอตเลติโกมาดริด ยุคแรก 2014 ถึง 2019 ในปี 2014 เขาย้ายไปร่วมทีมแอตเลติโกมาดริดภายใต้การคุมทีมของดิเอโก ซิมิโอเน่ นี้ถือช่วงที่เขาก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในกองหน้าระดับโลกอย่างเต็มตัว สไตล์การเล่น เขามีความเร็ว เทคนิคที่ยอดเยี่ยม วิสัยทัศน์ในการจ่ายบอลและการจบสกอร์ที่เฉียบขาดจากเท้าซ้าย ความสำเร็จกับสโมสร คว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกในปี 2018 และยูฟ่าซูเปอร์คัพ รางวัลส่วนตัว เขาได้รับการเสนอชื่อชิงบัลลงดอร์หรือ FIFA Best Player หลายครั้ง โดยเฉพาะในปี 2016 และ 2018 ซึ่งเขาเป็นหนึ่งในผู้เข้าชิงอันดับต้นๆ ความรุ่งโรจน์กับทีมชาติฝรั่งเศส เลบลู ช่วงเวลาที่น่าจดจำที่สุดคือการเล่นให้ทีมชาติฝรั่งเศส ยูโร 2016 ฝรั่งเศสเป็นเจ้าภาพและเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศ กริสมันเป็นดาวซัลโวสูงสุด หรือ Golden Boot ของทัวร์นาเมนต์ แม้จะแพ้โปรตุเกสในนัดชิงชนะเลิศ ฟุตบอลโลก 2018 เขาเป็นกำลังหลักในการพาฝรั่งเศสคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกที่รัสเซีย เขาทำได้ 4 ประตูและ 2 แอสซิสต์ในทัวร์นาเมนต์ และได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมอันดับ 3 หรือ Bronze Ball ฟุตบอลโลก 2022 แม้จะไม่ได้ทำประตูมากนัก แต่บทบาทของเขาก็ถูกปรับเปลี่ยนเป็นเพลย์เมเกอร์ที่คอยสร้างสรรค์เกมจากแนวลึกได้อย่างยอดเยี่ยม และพาทีมเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้อีกครั้ง การย้ายทีมครั้งสำคัญ บาร์เซโลนา 2019 ถึง 2021 ในปี 2019 กริสมันย้ายไปบาร์เซโลนาด้วยค่าตัวมหาศาล 120 ล้านยูโร แม้ว่าโดยส่วนตัวเขาจะทำผลงานได้ดีในบางช่วง แต่ก็ไม่สามารถแสดงศักยภาพสูงสุดออกมาได้เท่ากับตอนที่อยู่แอตเลติโกมาดริด ส่วนหนึ่งเป็นเพราะบทบาทของเขาในทีมที่ไม่ชัดเจนนัก เมื่อต้องเล่นร่วมกับลีโอเนล เมสซี่ กลับสู่แอตเลติโกมาดริด 2021 ถึงปัจจุบัน ในปี 2021 เขาตัดสินใจย้ายกลับสู่แอตเลติโกมาดริดในรูปแบบการยืมตัว และถูกซื้อขาดในเวลาต่อมา การกลับบ้านครั้งนี้ทำให้เขากลับมาทำผลงานได้ดีเยี่ยมอีกครั้ง โดยเฉพาะในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ที่เขายังคงเป็นผู้เล่นคนสำคัญที่สุดของทีม และทำสถิติเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของสโมสรอีกด้วยค่ะ